ครับวันนี้ผมจะพามา ดูนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ นี่ครับดูบรรยากาศที่บ้านที่ว่า กักตัวนะครับผมนี่ครับ นี่ก็บ้าน หน้าครับเนี่ย บ้านที่เป็นหน้ากันนี่ครับ พาไปดูผมพาครับไปดูอันนี้มันเป็นทางลัดขึ้นถนนใหญ่ ผมจะ นี่ครับผมจะให้ดูบรรยากาศ ท้องทุ่งนาเลยครับนี่ครับนี่คือบรรยากาศบ้านๆเลยครับนี่มี ตามทุ่งนา พอดี ก็ไม่อยากตั้งกล้องหน้ารถนะครับก็เลยจับเอาจะได้เห็นบรรยากาศ ครอบคลุมเลยครับเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ครับนี่ เขาก็เริ่มเขา เขตนี่เขาทำเขา บางคนก็นาปีบางคนก็นาปังครับนี่ผมให้ดูนี่เขาเริ่ม ออกแล้วครับนู่นนกอะไรก็ยังมีอยู่นะครับบรรยากาศ บ้านนอกบ้านนอกก็ยังหลงเหลืออยู่ครับธรรมชาติแบบนี้ นี่ครับ ตรงนี้เขาขุดท่อครับเนี่ย เขาเพิ่งขุดท่อวางท่อ เดี๋ยวรถผมก็ต้องค่อยๆไปหน่อย วันนี้ก็มี โอ้วันนี้มีคุยงานครับมีประชุมงานอยู่ นี่ครับนี่เป็นไงครับนายอยู่ไหมครับ สวยไหมครับเนี่ย ทางมันก็จะนี่แหละครับแต่หน้าฝนก็มาได้ครับเพราะว่ามันเป็นหินคุกหินดำครับ มาได้แต่ก่อนมัน เป็นดินแดงครับ นู่นครับพระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วครับ สวยงามครับนี่อยู่ที่นี่ สบายหูสบายตาครับมันไม่ต้องไปวุ่นวายที่ไหนครับ มันได้แต่ นี่นะครับนี่ เดี๋ยวนะครับผมเปลี่ยนมือก่อนผมจะให้ไปดูบรรยากาศฝั่ง นู่นครับนู่น ทุ่งนา นู่นเหรอครับ อันนี้ครับผมพาให้มาดูนี่ครับ พอดีพี่ชายผมไป แล้วครับไปตั้งแต่เช้า ก็เลยนี่ครับนี่ผมก็เลยนี่ออกไปคนเดียวครับ แล้วก็เขาไปรับคนงานครับ นี่ครับเห็นไหมครับ บรรยากาศนี่ครับ เขาไม่หวงกันครับเขตนี้ก็ใครอยากหาอะไรก็หาไปเขาคือเหมือนญาติพี่น้องเขารู้จักกันนะครับ อันนี้ก็สระน้ำมานี่ตกเบ็ดได้อยู่ครับ อันนี้ลุงแกเพิ่ง มา เอาท่อออกเมื่อวานนี่แหละครับเมื่อวานตอนเย็น นี่ครับก็ยังอยู่อันนี้ผมพามาทางลัดนะ ที่จะไปออกถนนใหญ่แต่ว่าผมชอบมาทางนี้เพราะว่ามันได้รับ อากาศมันได้สูดอากาศครับผมมาทางนี้แต่ว่ามันก็มาได้ครับทาง ไม่ได้ว่าถือว่าแย่มากครับ นี่ครับ นี่ผมให้ดู สวยไหมครับ สวยบอกต่อนะครับ สวยงามครับเขตนี้ นี่ครับท้องฟ้า ตกเย็นพระอาทิตย์ก็ มาดูตรงนี้ได้ครับเนี่ยครับพระอาทิตย์เนี่ยผมก็จะมาตรงนี้แหละครับประจำ นี่ครับก็เดี๋ยวอันนี้ผมจะเอาลง YouTube ครับให้ดูบรรยากาศแบบบ้านๆวิถีบ้านๆถ้าใคร จะมาเล่นมาอะไรก็ ทักหาได้ครับ นี่ครับ นี่ เห็นไหมครับพระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นแล้วนี่อันนี้วิวตรงนี้สวย เดี๋ยวผมจะให้ดูฝูงนกฝูงนี้นะครับนี่เดี๋ยวเราดูบินนี่ นี่ครับ โอ้นู่นยังบินอยู่บนฟ้าอยู่เลยแต่ว่าตรงนู่นฝูงยังใหญ่แต่ว่ามันอยู่ตรงตามรอยรถไถครับ อันนู้นไม่บินเลย นี่ครับให้ดู บรรยากาศรอบๆนี่ดูตรง ดูฝูงนกเห็นฝูงนกไหมนั่นครับผมซูมให้ดู นู่นเห็นไหมครับนู่นเห็นไหม ฝูงนก นู่นแหละครับปกติถ้ามาหรือว่าได้ยินเสียงดังมันก็จะบินนะครับ แต่ นี่ก็ ยังไม่มีใครกวนมันไม่งั้นก็จะเป็นประทัด หรือว่าปืนแก๊ปนะครับเพราะว่ามันชอบกินเข่าไง สระน้ำนี่ไม่อดปลาครับนี่จะหาตอนไหนก็ได้นี่ นี่ผมให้ดูนี่เดี๋ยว นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ สวยงามครับบรรยากาศได้เลย ก็ เพิ่งเริ่ม ผมจะเอาลง YouTube นะครับ แล้วก็ลงเฟซติดตามผมได้ทางไลน์ ไลน์ผมก็จะเป็นเบอร์ที่ผมอยู่หน้าเฟซนะครับ ไป add ไลน์ผมก็ได้ แล้วก็ ผมก็จะเอาลงทาง Facebook แล้วก็ช่อง YouTube ผมนะครับ ก็ผมก็จะบอก ในเฟซแหละครับ นี่เห็นไหม ฝูงนกบินไปแล้วนู่นผมซูมให้ซูม นู่นไปแล้วนู่น เห็นไหม สวยครับสวยสวยก็นี่สวย งั้นก็แค่นี้ก่อนเด้อครับ เดี๋ยวผมขอขับรถก่อนมื้อนี้จะขึ้นถนนใหญ่แล้วนี่ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันครับผม สวัสดีครับผม